ปัญหาสรุปแล้วรวมอยู่ที่ปัญหาของตัวตนกับของของตน เราแยกเป็นสองเรื่องให้ศึกษาง่าย ไอ้ตัวกูตัวตนนั่นก็เป็นเจ้าของเรื่องแล้วมีอะไรของตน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 ก็มารอบด้าน นี่เรียกว่าของตน เรามีปัญหาทั้งทางตัวตนและทั้งทางของตนตัวตนเรียกว่าอัตตา ของตนเรียกว่าอัตตนิยาเรียกภาษาอาตมาก็เรียกว่าตัวกูเรียกว่าของกูให้คนโง่มันฟังง่ายที่จะเรียกอย่างนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวกูเกี่ยวกับของกู สุภาพหน่อยก็ว่าตัวตนกับของตนตามพระบาลีแท้ๆก็ว่าอัตตา อัตตนิยาภาษาบาลีที่รุนแรงที่เรียกว่าหยาบคายรุนแรงก็มีแต่ว่าฟังแล้วไม่รุนแรง อหังการน่ะคือตัวกูมมังการน่ะคือของกู